สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องแม่ปลาบู่ทางช่อง 7 HD ละครพื้นบ้านจากค่ายสามเสียน ที่รีเมคมาจากนิทานวัดเกาะเรื่องปลาบู่ทองนำแสดงโดยม่อน สุรศักดิ์ประกบคู่กับปูเป้ เกศรินทร์รวมด้วยเจ้าพ่อละครพื้นบ้านอย่างหนึ่ง มาฬิศร์พร้อมด้วยกุ๊กกิ๊ก กชกรและส้มโอชมพูนุทและนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง แม่ปลาบู่เป็นเรื่องราวในอดีตกาลนานมาแล้ว ได้มีครอบครัวของชายชราคนหนึ่งในตำบลเมืองพาราณสี เขามีลูกสาวสองคนชื่อว่าขนิษฐาและขนิษฐี ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน ขนิษฐาผู้เป็นพี่นั้นสวยกว่าน้องสาวมาก เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน ผู้ชายก็จะสนใจแต่ขนิษฐาทำให้ขนิษฐีเกลียดและอิจฉาริษยาพี่สาวของตัวเองเป็นอย่างมาก เศรษฐีภาติกะสมัยหนุ่มๆก็ตกหลุมรักขนิษฐาเข้าอย่างจัง จึงไปสู่ขอขนิษฐามาเป็นภรรยา เมื่อขนิษฐีรู้ก็ไม่ยอม เธอจึงออดอ้อนพ่อให้ยกตัวเองเป็นเมียของภาติกะด้วย แม้ว่าเศรษฐีภาติกะจะมีฐานะดี แต่ก็ขี้เหนียวมาก เขายังคงทำงานหาเงินลงเรือไปจับปลามาด้วยตัวเอง ภาติกะหลงไหลในตัวขนิษฐามาก จนไม่สนใจขนิษฐีเลย ความอิจฉาของขนิษฐีจึงก่อตัวและเพิ่มมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งทั้งสองคลอดลูกออกมาในเวลาไล่เลี่ยกัน เศรษฐีจึงตั้งชื่อลูกของขนิษฐาว่าเอื้อย และตั้งชื่อลูกของขนิษฐีว่าอ้าย นานวันเข้าขนิษฐีก็ยิ่งเห็นความแตกต่างที่ตัวเองได้รับ เธอจึงไปพบกับแม่หมอเพื่อทำเสน่ห์ใส่เศรษฐีภาติกะ แชมกับชมบริวารของแม่หมอบอกว่าเศรษฐีภาติกะซ่อนทองที่เป็นมรดกเอาไว้ แม่หมอผู้โลภมากจึงตกลงร่วมมือกับขนิษฐีและห้ามภาติกะดื่มเหล้าเพื่อป้องกันมิให้มนต์เสน่ห์เสื่อมคลาย หลังจากนั้นภาติกะก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ คอยตวาดทำร้ายใช้งานและทุบตีขนิษฐา ขนิษฐาเสียใจมาก แต่เธอก็พยายามปกป้องลูกเสมอ จนกระทั่งเอื้อยและอ้ายเติบโตขึ้น ด้วยความขี้เหนียวของเศรษฐีทำให้เหล่าข้าทาสบริวารต่างทนไม่ไหว และพากันหนีออกจากบ้านเศรษฐีไป ทำให้ขนิษฐากับเอื้อยถูกใช้งานอย่างหนัก เมื่อใดที่ขนิษฐาไปจับปลากับภาติกะ เอื้อยที่อยู่บ้านก็จะถูกรังแกและทุบตี ยังดีที่เอื้อยมีจีอึ่งและกิ่นที่เป็นเพื่อนคอยช่วยและแก้เผ็ดสองแม่ลูกนั้นให้อยู่เสมอ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวันหนึ่ง ภาติกะได้ออกไปจับปลากับขนิษฐา แม้ว่าจะเหวี่ยงแหกี่ครั้ง ก็ได้แต่ปลาบู่ทองที่ตั้งท้องอยู่เพียงตัวเดียว เมื่อปล่อยไปก็ว่ายกลับมา จนกระทั่งพลบค่ำเศรษฐีภาติกะก็ตัดสินใจที่จะเอาปลาบู่ทองที่จับได้กลับบ้าน แต่ขนิษฐาเกิดสงสารปลาบู่ที่ตั้งท้อง เธอจึงขอให้เศรษฐีปล่อยปลาไป จึงเกิดการยื้อแย่งกัน จนเศรษฐีบันดาลโทสะฟาดนางขนิษฐาด้วยไม้พายจนตกน้ำไป ขนิษฐาว่ายน้ำไม่เป็น เธอกำลังจมน้ำต่อหน้าภาติกะ แต่ด้วยฤทธิ์มนต์ดำทำให้เศรษฐียืนมองด้วยความสะใจ เมื่อได้สติอีกทีก็กระโดดลงไปช่วยนางขนิษฐา แต่ก็ไม่เจอเสียแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้าน เอื้อยก็ถามหาแม่ เศรษฐีจึงตอบว่านางขนิษฐาหนีตามผู้ชายไป เอื้อยไม่เชื่อว่าแม่จะทิ้งเธอไป จึงเฝ้ารอวันที่แม่ขนิษฐาจะกลับมา แต่เอื้อยรอแล้วรอเล่าแม่ก็ไม่กลับ นับตั้งแต่วันนั้นขนิษฐีกับอ้ายก็กลั่นแกล้งใช้งานเอื้อยเป็นประจำ โดยที่เศรษฐีภาติการรับรู้แต่ก็ไม่สนใจ เอื้อยคิดถึงแม่มาก จึงมักจะไปนั่งร้องไห้อยู่ริมท่าน้ำ ด้วยจิตสุดท้ายของขนิษฐาที่เป็นห่วงปลาบู่และลูกสาว จึงได้เกิดมาเป็นปลาบู่ทอง ขนิษฐาว่ายน้ำมาเรื่อยๆ จนได้มาเจอเอื้อยที่นั่งร้องไห้อยู่ ขนิษฐาจึงพูดกับลูก เอื้อยดีใจมากที่กลับมาได้ยินเสียงของแม่อีกครั้ง แต่เธอก็เสียใจมากเช่นกันที่แม่ได้ตายไปแล้ว ทางฝั่งพระราชวังพาราณสี พระโอรสพรหมทัตเบื่อสังคมภายในวังมาก เพื่อนเล่นตอนเด็กก็มีแต่พระธิดามาริกาจากเมืองคีรีมาศที่พ่อแม่จับคุมถุงชนเป็นคู่มั่นคู่หมายกันมาตั้งแต่เด็ก พระโอรสพรหมทัตจึงตัดสินใจแอบออกจากวังและแต่งตัวเป็นชาวบ้าน พร้อมกับผู้ติดตาม2คนเที่ยวเล่นที่ตลาดชุมชน จนถึงวันสงกรานต์ของไทย ชุมชนมีการจัดงานก่อเจดีย์ทราย พรหมทัตจึงขอให้ผู้ติดตามพาออกไปเที่ยว ในขณะที่ทุกคนออกไปเที่ยววันสงกรานต์กัน เอื้อยที่นั่งร้องไห้ระบายให้กับแม่ฟังที่ท่าน้ำ ขนิษฐาอยากจะช่วยลูก จึงบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยดูต้นทางให้ และให้เอื้อยคอยเล่นอยู่แถวท่าน้ำเอาไว้ ถ้าเศรษฐีภาติกะและนางขนิษฐีกลับมาจะรีบว่ายไปบอกทันที เอื้อยดีใจมากจึงรีบวิ่งไปงานประจำปี ระหว่างทางที่วิ่งไป เอื้อยก็เด็ดดอกไม้สวยๆมาด้วย เมื่อมาถึงเธอก็ก่อเจดีย์ทรายกับเพื่อนๆริมท่าน้ำอย่างที่แม่ได้บอกเธอเอาไว้ ประจวบเหมาะกับเจ้าชายพรหมทัตที่ผู้ติดตามไม่อยากให้ใกล้ชิดกับฝูงชนมากเกินไป เจ้าชายพรหมทัตจึงได้มาก่อเจดีย์ทรายบริเวณที่เอื้อยและเพื่อนๆอยู่ เจ้าชายพรหมทัตไม่ได้เตรียมอะไรมา เจดีย์ทรายจึงไม่มีอะไรประดับ เอื้อยเห็นแบบนั้นก็นึกสงสาร จึงได้แบ่งของของตนให้กับเจ้าชาย และเอื้อยก็ช่วยเจ้าชายก่อเจดีย์ทรายจนเสร็จสมบูรณ์ เจ้าชายพรหมทัตมองเอื้อยที่ยิ้มอย่างสวยงาม อ่อนโยนและจริงใจ เจ้าชายจึงหลงรักเอื้อยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางขนิษฐีและอ้ายเห็นว่าเอื้อยมีความสุขขึ้น เมื่อถูกกลั่นแกล้งก็อดทนไม่ปริปากบ่น จึงสืบจนรู้ว่านางขนิษฐาได้เกิดมาเป็นปลาบู่ทอง และมาพบกับเอื้อยทุกวัน เมื่อเอื้อยไปทำงาน นางขนิษฐีกับอ้ายจึงช่วยกันจับปลาบู่ทองมาทำอาหาร และขอดเกล็ดทิ้งไว้ในครัว เมื่อเอื้อยมาพบเกล็ดของปลาบู่ทอง จึงรู้ว่าแม่ไม่อยู่แล้ว จึงเศร้าใจเป็นอย่างมาก เอื้อยจึงนำเกล็ดปลาไปฝังดิน และอธิษฐานขอให้แม่มาเกิดเป็นต้นมะเขือ เอื้อยมารดน้ำต้นมะเขือทุกวันจนงอกงาม เมื่อขนิษฐีรู้เรื่องเข้าก็โค่นต้นมะเขือ และนำลูกมะเขือไปจิ้มน้ำพริกกิน เอื้อยจึงเก็บเมล็ดมะเขือที่เหลือไปฝังไว้ในดิน และอธิษฐานขอให้แม่ไปเกิดเป็นต้นโพเงินโพทอง และไม่ให้ผู้ใดสามารถโค่นหรือทำลายต้นโพเงินโพทองนี้ได้ วันหนึ่ง เจ้าชายพรหมทัตเสด็จเข้าไปในป่า และได้พบเจอกับต้นโพเงินโพทองนี้ จึงได้เคลื่อนย้ายต้นไม้เข้าไปในวัง แต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถเคลื่อนย้ายต้นไม้ได้เลย เอื้อยจึงอธิษฐานขอให้แม่เข้าไปอยู่ในวัง หลังจากนั้นก็สามารถเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองเข้าไปในวังได้ เจ้าชายพรหมทัตจึงแต่งตั้งให้เอื้อยเป็นพระมเหสี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เอื้อยจะได้อยู่ในวังอย่างสงบสุขหรือไม่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องแม่ปลาบู่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาทางช่อง 7 HD ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และสามารถโดเนทมาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย